นี่ฝีมือข้าวหุงข้าวของบุ๋มนะครับ หนูข้าวมันสวยแล้ว ข้าวมันดูโอเคแล้ว
ข้าวอุ่นเสร็จไม่ได้แปลว่าเราจะหุงเสร็จเราไม่ได้แปลกินได้เลยเราต้องรอ
พูดอะไรอ่ะ พูดอะไรคะ
ผักสดเราซื้อมาไม่
ทุกคนวันนี้แก้มบุ๋มแต่งกร8นะครับเดี๋ยวจะแต่งให้ทุกคนในไลฟ์นี้นะ ขอกร8สิคะ
จำไม่ได้แล้วลืม
ขอทำนองสนอ
No
<laughs>
พี่จะแกล้งบุ๋มได้ไหมอ่ะ พี่ก็รู้ว่าบุ๋มที่บุ๋มอีกพี่ต้องพี่คนทำลายของ
อุ้ย แสบมาก เพื่อขึ้นไปทำไมคะ ลงไหม เดี๋ยวนะทุกคนอยู่เป็นเพื่อนแก้มบุ๋มก่อน
ทำไมอ่ะ แล้วอยู่แบบนี้หนูดูอ้วนพี่พีช
ทำอะไรอ่ะทำอะไรแล้วในมือมีอะไรอ่ะ
จะกินขนม
ในมือเขามีช็อกโกแลต แล้วก็แอบกล้องว่าตัวเองจะกินช็อกโกแลตเหรอทำไมอ่ะ
หน้ามันบังไง
เดี๋ยวทุกคนรู้ว่าหนูกินช็อกโกแลตเหรอ
พี่จะยุ่งกับบุ๋มได้ไหม
พี่ยังไม่ได้บุ๋มพูดจาน่ารักน่ารักกับพีชสิ
เฮ้ย บุ๋มจะกินของบุ๋มแล้วพี่มายุ่งกับบุ๋มทำไม
ทำไมบุ๋มต้องแอบ
แล้วเมื่อกี้บุ๋มก็เอาเงินเข้ามาพี่ก็แย่งบุ๋มอ่ะ
แล้วประเด็นคือต
พี่จุ๋ม
นะ
อนเด็กๆอ่ะตอนเด็กๆหนูแอบกินขนมยังไงนะ
ไม่ต้องมาอยากรู้ว่าตอนเด็กๆแอบกินอะไรมันเป็นอะไรเรา
แล้วตอนนี้อ่ะ
แต่ก่อนนะ
ก็คือคนเห็นหมดแล้วเนี่ย
แต่ก่อนนะคุณก็มีนี่พีช
ไม่เลยเนี่ยเขาผมก็งงว่าเขาแอบมุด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 อะไรเขาแอบไม่ให้กล้องเห็นว่าเขาจะกินช็อกโกแลตเป็นแท่ง
แต่ก่อนก็มีขนมข้างหัวที่นอนอ่ะ
แล้ว
ใช่
หรอ
เป็นถังๆประมาณ3-4ปี๊บน่ะขนมปี๊บน่ะ อย่างนี้เลย
เลือดสดเลย
แล้วก็กินคนเดียว
ตั้งอยู่ข้างที่นอน <laughs> ตื่นมาก็หยิบกิน แล้ว พี่แม่นไปแมคโคร
ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามันเป็นบาร์อย่างนี้นะไม่ต้องห่วงเลยอันนี้ไม่ได้เก็บไว้กินหลายรอบนะ กิน3คำวันนี้แหละหมดครับแท่งเนี้ย แบ่งกินไหมคะ <laughs> อย่าให้คนอื่นเห็นตอนกิน อย่าให้คนอื่นเห็น
หมอฟันบอกว่ากินได้แต่ห้ามต้องบ้วนปาก ไม่งั้นเรื่องฟันผุ
<laughs> ถ้ากินเหมือนเด็กตุ้ยนุ้ยอะไรสักอย่าง
อ่า
ไม่ให้คนดูอ่ะ
มันเป็นช่วงเวลาผ่อนคลายของหนู
เอ้าไปไหนอ่ะ
อย่างนี้
หนีไปเขาหนีไปแล้ว
พี่อย่าแย่งที่นั่งผม
หา เดี๋ยวหันมาให้ก่อน
ผมเหนื่อยแล้วนะ
มีเด็กเกาะอยู่ครับโทรศัพท์
รู้หมดเลยเนี่ย
ว่า
กินขนม นี่3 ทุ่มแล้วอ่ะ
ปกติแท่งแบบนี้เราแบ่งกินหรือว่าเรากินทีเดียวหมดเหรอ แต่ไม่ต้องถามบุ๋มเลยนะ ไม่มีทางขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยขอชิมหน่อย
เธอจะดูแคลมันเธออย่ามา
ไม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย มันคือช็อกโกแลตคาราเมลนะครับ อร่อยไหม อร่อยไหม
กลาง
มีความสุขไหม ได้กินของหวานแล้วเหรอ มีความสุขไหมครับ แล้วถ้าไม่ได้กินอ่ะ ถ้าไม่ได้กินอ่ะ
เสียใจ
เสียใจเหรอแล้วถ้าได้กินอ่ะ ไอ้ทำหน้าดีใจกัน ฮะ เขาบอกว่าปกติหมดตั้งแต่2 นาทีแรกแล้วค่ะใช่เหรอ
นี่พยายามแบบฝืน
แต่ก่อนอะเวลากินอะไรอย่างเงี้ยเขากินวันละคำเลยนะ ผมว่าขี้เกียจวิ่ง ฮะ หนูชุดซื้อที่ไหนคะ หนูซื้อชุดซื้อที่ไหน
ลินน่ะเหรอ
ลินน่ะเหรอ วันนี้
เหนื่อยแล้ว
ฮะ
เหนื่อยแล้ว
ยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย
เหนื่อย
วันนี้เล่าซิว่าเราทำอะไรบ้าง
นอน
ที่เราทำอยู่เนี่ย วันนี้ต้องทำอาหารที่บ้านครับเป็น ฤกษ์ที่ต้องทำอาหารที่บ้านต้องถือหม้อหุงข้าวเข้าบ้านต้องหุงข้าวเองและต้องกินอาหารที่บ้าน วันนี้คือ วันที่อยู่ในฤกษ์ที่ไปดูดวงมา ว่าต้องทำครับ ก็เลยทำ แล้วพอกินข้าวเสร็จเขาก็เลยมานั่งอืดอยู่ตรงนี้ อิ่มไหม อิ่มไหม
แล้วกินหมดอ้วนมากปะ
ไม่อ้วน
ใช่หรอ ถ้ากินหมดอ้วนไหม
ไม่อ้วน
อ้วนค่ะ220แคล
มีคนบอกไม่อ้วน
220แคลอ้วนปะ
ไม่อ้วน
ไม่แต่วันนี้หนูกินน้อยมากนะ
เออใช่
หนูพี่จุ๋มหนูกินอะไรบ้างวันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามแล้วก็กินตรงเนี้ย
ไม่อ้วนเลย
กาแฟแก้วหนึ่ง
กินได้
แล้วก็อันนี้
กินได้
เป็น120อันนี้120แคลอ้วนไหมหมดเนี่ย
มีความสุขเท่ากับไม่อ้วน
พี่พีเอาดีๆหนูกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง
ไม่อ้วน ช็อกโกแลตของอีเกียครับ
พี่หนูกินก๋วยเตี๋ยวหนึ่งกาแฟหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็กินเมื่อกี้
แล้วก็กินช็อกโกแลตหนึ่งแท่งไม่อ้วนไงก็พูดอยู่ กินได้
อ่ะพี่พีกินถ้าไม่อ้วนอ่ะ
เขาไม่ชอบกินอะไรแบบนี้เนี่ย
ทำไมไปกัดปลอม
ก็
พีทอ้าปาก
บอกแล้ว
อันนั้นมันเศษกว่าข้าวอ่ะเราก็พีทผอมเกินไปนะเอา กัดสิ ต้องยัด เราขึ้นไปเขาทำอะไรรู้ป่ะวิดพื้น ติดอัพ
ผม พูดดังก็พอกับพี่ยัง อ่อนยัง อ่อนยัง
ไม่อ้วน แต่ ไม่อ้วนแต่ร่างกายสะสมน้ำตาลไว้ให้ กินให้หายากค่ะ จริงใช่ไหม
อิ่มแล้วเหรอไม่เป็นไร เราเก็บมันไว้กินต่อพรุ่งนี้
มันจะต้องโดนทิ้งทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ทิ้งแช่ไว้ในช่องฟรีซสิ ไหนทำน่ารักน่ารักทำอะไรน่ารัก
เสียใจ
บุ๋ม
เป็ด
บุ๋ม
ติ๊กต็อกไปเร็ว เป็ด เป็ด เป็ดก็มีหญ้าของเป็ดกินน่ะเป็ด
แล้วเขาซื้อยาอะไรไม่รู้ให้แมวกินเดี๋ยวนะ
มันเป็นหญ้าที่ไอ้ข้าวสารข้าวที่แมวจะต้องมากินเป็ดอย่าทำมันพังขนาดนั้นลูกค่อยๆกิน คืนนี้มันอ้วกใส่ที่นอนที่จุ่มช่ำไว้อ้วกขนไง
เดี๋ยวนะครับทุกคน
I'm a rock star I'm a rock star I'm a rock star
<laughs> คืออะไร
I'm a rock star.
ใช่แมวชื่อเป็ดครับ หนูไม่คุยกับทุกคนเลยหนูหลับแล้ว อย่างนี้ได้ไหมครับ
พี่พีทพี่พีทเป็นคนเปิดไลฟ์อ่ะ
ฮะ
พี่เป็นคนเปิดไลฟ์อ่ะ พี่เป็นคนเอาไลฟ์ผมมาเปิดอ่ะ แล้วพี่ไม่อ่านไหมแล้วพี่หันมาทางผมทำไมอ่ะ
พี่กำลังดูว่าบุ๋มจะนอนหลับจริงหรือเปล่า
เป็นไร ทำไมอ่ะ ไม่ชอบเหรอ
อยากเห็นน้องแฝด <laughs> ตลกอ่ะ ไม่วันนี้มาไลฟ์กินข้าวให้ดูครับแล้วก็ พอดีวันนี้มันมีเลิกที่ต้องเหมือนกับเอาหม้อข้าวเข้าบ้านหุงข้าวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็เลยกินข้าว แต่กินเสร็จแล้ววันนี้ไม่มีอะไรขายนะครับ ก็เลยเปิดไลฟ์ให้ดูตอนนี้ทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวให้หนูนอนก่อนเดี๋ยวไปแล้วนะ